ยินดีต้อนรับวัยรุ่นหน้าตาดีทุกท่านกลับเข้าสู่เกม HOK กันอีกเหมือนเดิมนะครับ พักผ่อนบ้างจากเฟซจาก FC Mobile ในคลิปนี้เราอยู่กับเสี่ยวเกี้ยว องค์หญิงไม่ใช่ดิ อันนี้ตอนแรกเห็นมาไม่ได้แบบตอนที่เล่นเซิร์ฟจีนนึกว่าเป็นองค์หญิงพัดเหล็ก เห็นพัดแต่ไม่ใช่นะครับ เสี่ยวเกี้ยวเป็น น่าจะเป็น ในสามก๊กนะครับ เดี๋ยวบอกเลยว่าท้ายเกมมีร้องเจอหมอด้วย เฮ้ยหมอเจ็บแล้ว หมอไม่กลับ อย่างเชิงไปก่อน มาเด้ มาไม่ทัน วัยรุ่นรักเพื่อน
I need to cheer up today.
เกมค่อนข้างที่จะแบบตึงนิดนึง
Hear my prayer.
นี่ไงล่ะ แล้วคิวแรกของเราก็มาแล้ว
Hurry up and win.
เฮ้ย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 หิวอะไรหนุ่ม แล้วเพื่อนผมหิวบ้างแล้ว หิวมาหิวกลับไม่โกง เฮ้ย ลิงมันจะล้วงหลัง เฮ้ยผม เอาเว้ย กูออกมาก่อน <laughs> ได้มาอีกหนึ่ง ประมาทไม่ได้แล้ว หิวจัด ตุยไป2แล้วไง
I need to cheer up today.
ต้องใจเย็นกว่านี้หน่อย ทันไหมครับ ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ตามเสี่ยวหมานไม่ทันหรอก ดูเด็กยังไปอีก <laughs> เด็กขี้แค้นนี่หว่า จะเอาให้ได้เลย
My prayer.
สเต็ปดีนะครับ เสี่ยวหมานนี่ เห็นนี่รอดหลายรอบแล้ว ล่อมันเข้ามานั้นๆ
I gotta get back to my boo.
เข้ามาดิ เฮ้ย ลิงมันมาจากไหน เฮ้ย เฮ้ย ออกมาก่อน โดนไปดิครับ นี่ไงล่ะ เจ็บดิร้องดิ โอ้โห ลิงแม่งซุ่ม เฮ้ยรอดเหรอ เป็นเล่นไปหนุ่ม แครี่เอามัน แครี่ เอ้ย ต้องให้ถึงมือเรา <laughs> แครี่ยิงไม่ถึง โอ้ยลิงแม่งจี๊ด ดูดิ มันมาเปิดแล้วมันรอดนะครับ เพื่อนไม่รอดสักคนหนึ่ง มันรอดอยู่คนเดียว มันเป็นตัวเปิดเลยเมื่อกี้เนี้ย
Miracles do happen.
มันหางานให้เพื่อนนี่หว่า
Feeling of flying.
ฮั่นแน่ คราวนี้ไม่น่ารอดแล้วครับ นี่ไงล่ะ โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย ออกมาก่อน ฟาร์มเรายังไม่มา ฟาร์มเรามาแล้ว
Your team has reclaimed a crucial kill.
เสี่ยวหมาน เสี่ยวหมาน เล่นเสี่ยวหมานก่อน
Ally has been
เก็บคลิปด้วย เป็นเมจที่ผมชอบที่สุดแล้วนะ ถ้าพูดถึงความแบบ ถ้าเกิดเน้นแบบเล่นแบบตัวเดียวอ่ะ ผมว่าตัวนี้เล่นง่ายสุดแล้ว หวังผลได้นะครับ เวลาไปลงแรงอะแบบ ดีอ่ะ มันแบบมันแรงดีอ่ะ โดนอีกแล้ว
Ready.
ลิงบอกไม่ไหวแล้ว ไม่มีใครจะเข้ามาล้วงผมแล้วครับ
Please.
คุณหมดสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ เอาอีกแล้ว
I shall defeat you in the name of Lord.
บอกแล้วไง ยิ่งเลทเกมนี่แบบโดนไปทีมีร้อง เข้ามาเซ เข้ามาอีก
Hear my prayer.
ใครจะกล้าเข้าวะอย่างงี้ เอ้าเหี้ยโดนไปแล้ว ลิงโดนไปแล้ว เฮ้ย หมดครับ เหลือเมด เหลือหมอ เหลือหมอ
Miracles do happen.
วางแล้วก็สไลด์หมอ หมอไม่ตุยหรอก เดี๋ยวหมอก็ฮิว แต่เพื่อนจะตุยอะดิ นี่ไงเรา เล่นตัวหลัง เฮ้ยหนีอีกแล้ว
An enemy has been slain.
<laughs> ตามไม่ทันเลยว่ะ เสี่ยวหมานี่แบบจี๊ดจ๊าดมาก ใช่จ้ะ นี่ผมเรียกชื่อผิดปะ ชื่อจีเซียวหมาหรือจีเซียวเหมย รอบนี้ไม่น่ารอดครับ นี่ไง แรงจัด เดี๋ยวดันคลิปขึ้นไปก่อน บุกเพลินเลย คลิปจะดันป้อมเรา เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ลิงเอาแล้ว ลิงเอาอีกแล้ว โอ้แล้วได้ด้วยเหรอ นักลาด
I want to get back to my room.
จบดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวทีมเขาเกิดเราจะเดือดร้อน หมอนี่ไงหมอ หมอเจ็บ เฮ้ย ผมโดนอะไรอะ สตันอะไรอะ นี่ไงเรา แต่ได้มาอีกหนึ่ง โอ้โห ไม่ได้ครับ รอบนี้ 12 2 12 ถือว่าได้อยู่ ขออีกหนึ่งคิว โอ้โห ได้ด้วย แรงเกิน ตัวมันแรงเกินนะผมว่า แล้ว skill cooldown ไวอะ เนี่ย แต่ว่าต้นเกมอาจจะไม่เท่าไหร่ไง ต้นเกมถ้าเกิดโดนล้วงหนักๆนี่ก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน อาจจะแบบไม่ได้เกิดเลยอะ <laughs> เฮ้ย โอ้โห เพื่อนใจร้อนเกินไป เอา มึงไม่ให้เกียรติป้อมนี้เลยเหรอ ป้อมใหญ่แล้วเว้ย <laughs> แบบตีแบบไม่ให้เกียรติป้อมใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห ไม่รอคีปเลยอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปนี้ การดันแรงของเราก็ดันไปเรื่อย ไม่ขึ้นสักที ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้
Still need to get stronger.
ขึ้นแล้วไหม ขึ้นแล้ว แล้วเดี๋ยวมันก็ลงนะครับ นี่มันตัวแบกขึ้นมาสเตอร์เลยนะเนี่ย นี่ผมเพิ่งจับออกมาเล่นนะเนี่ย ตอนแรกๆเล่นในนี่อยู่ เล่นไมค์อยู่ คลิปนี้ก็ไปก่อน สวัสดีครับ